เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการหาลูกอมฉบับของผมนั่นเอง ในการหาของผมเนี่ยใช้ตัวละครอะไรบ้างนะเอาจริงๆเนี่ยก็ใช้ไม่เยอะนะทุกคน ตัวแรกที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็คือตัวผลิตเงินนะครับ เป็นแบบตัวเก่า แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ อาจจะต้องลองหาตัวนี้ดูครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยในการผลิตเงินนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีตัวนี้อีกก็ต้องไปหาแลกกับคนอื่นนะ ตัวที่2ครับตัวต่อมาจะเป็นพีเมคาเมล่าแมนนั่นเองนะครับ อันนี้ตัวเดือดมากนะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเปิดเกมตัวอะไรก็ได้นะครับ หรือจะไม่เอาไปเลยก็ได้ เอาไป 2 ตัวเลยก็ได้ แต่ผมเนี่ยเผื่อๆไว้ครับ ก็คือผมจะเอาหัวฟักทองไป uncommon นะครับหรือจะเอาพี่นาร์กอะไรก็ได้เอาไปแค่คุมต้นเกมเฉยๆครับทุกคนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่หลายๆคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาคือทำไมเล่นด่านปกติแล้วทำไมไม่ได้เงิน แต่ว่าทำไมได้ลูกอมแทนใช่ครับผม คือตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าระบบเกมเขายังไงนะครับคือถ้าเราไปเล่นด่านธรรมดาเนี่ยเราชนะแล้วจะไม่ได้ตังค์นะครับจะได้เป็นลูกอมแทนถ้าไปเล่นด่าน hard เนี่ยจะได้ 50 ลูกอมนะครับถ้าเราชนะ แต่ถ้าเราอยากได้ตังค์จริงๆเนี่ยเราก็คงต้องแพ้ครับต้องเล่นไม่ให้ชนะ ผมก็ไม่รู้นะทำไมเกมเขาทำแบบนี้นะทุกคนเขาอาจจะแบบระบบมันยังงงๆมั้งผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่าหรือเขาตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนี้นะทุกคนแต่มันก็แปลกๆนะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วย
ร้าน STARBUX Store มาพร้อมกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gift เกมพาส หรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventures ก็ยังมี แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน STARBUX Store
เมื่อมาอยู่ในด่านนะครับผมจะเปิด auto skip เลยแล้วก็วางตัวผลิตเงินไว้ครับ2ตัว เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือโหมดนี้เนี่ยมันชนะยากทุกคนส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่เคยชนะนะถามว่ามันมีสูตร auto skip ไหมอ๋อมีนะผมไปดูคลิปฝรั่งเขาซัดมาแล้วแน่นอนว่าเขา auto ได้นะแต่ว่าตัวละครผมอ่ะมันยังไม่ครบครับเดี๋ยวถ้าตัวละครผมมันครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะลองเอามาโซโล่ดูครับว่าจะได้หรือเปล่านะอันนี้เราก็วางตัวผลิตเงินไปเลยทุกคนนะครับก็วางไปแล้วแต่เราแต่ว่าไอ้2ตัวข้างหน้านี้เนี่ยเอามากันระเบิดครับทุกคนเผื่อตัวระเบิดมาชนผมก็เลยแบบดักตั้งแต่หน้าปากซอยเลยละกันต่อมาเนี่ยผมจะวางตรงนี้ครับทุกคนนี่หัวฟักทองลำโพงครับเอามาแบบว่าจากการต้นเกมผมก็เดี๋ยวจะอัพให้เต็มเลยอันนี้ที่หลุดๆไปเราก็ปล่อยไปครับผม โอเคหลังจากที่ผมอัพตัวนี้เสร็จเนี่ยผมจะเริ่มวางหุ่นยนต์แล้วนะครับตัวผลิตเงินเนี่ยผมจะไม่อัพเกรดเลยนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยจะแบบเล่นให้แพ้นะทุกคน คือมันแบบว่าน่าจะไวสุดแล้วล่ะนะครับก็ประมาณ8นาทีนะครับ8นาทีเนี่ยจะได้ประมาณ50กว่าลูกอมนะครับอาจจะมี57บ้าง51บ้างนะทุกคนนะครับผมจะเล่นไปประมาณ25ถึง26 wave นะทุกคนแต่ถามว่ามันมีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้ไหมผมต้องตอบเลยว่าได้นะแต่ที่ผมไป wave 25 26เนี่ยเป็นเพราะว่าผม set bot นะทุกคนที่เกียจมานั่งเล่นเองครับนะครับถามว่าผมเซตได้หรือยังก็ได้นะ นะครับก็มีบางตาที่หลุดบ้างก็ยังไม่ถึง 100% นะครับก็ยังบอดไม่ได้แน่นอนเท่าไหร่หลังจากนี้เนี่ยเราก็วางพี่เมคนะครับหรือพี่หุ่นยนต์สี่แขนเนี่ยรัวๆเลยทุกคนวางนะครับเนี่ยวางให้หมดเลยครับหลังจากนี้เราจะเล่นแต่หุ่นยนต์แล้วก็แค่นี้ครับทุกคนนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะจะได้อยู่แค่นี้เลยครับเนี่ยแป๊บเดียวมา wave 10แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าผมเนี่ยจะลากไปได้กี่ wave นะทุกคนมันอยู่ที่การวางตัวด้วยนะทุกคนผมบอกเลยว่าการวางตัวเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปได้ไกลได้ใกล้แต่ผมเนี่ยก็วางแหลกไปเลยทุกคนนะไม่สน โอเคตอนนี้หุ่นยนต์ของผมเนี่ยอัพเต็ม2ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปเล่นข้างบนหน่อยนะปกติไม่ค่อยได้วางตัวข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองมาดักข้างหน้าดูทุกคนนี่เดี๋ยวเราวางดักข้างหน้าเลยครับเอาว่ะมุมเซียนๆเราจัดยิงตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วครับข้างหลัง2ตัวไปก่อนอันนี้คือเราแบบว่าไปได้สัก25 wave ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ แต่ถ้าใครมีสูตรที่แบบว่าฟาร์มไม่ดีกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยใช้เป็นวิธีนี้ครับเพราะว่าเขาไม่ต้องใช้ตัวเยอะอะผมว่าผู้เล่นใหม่ก็น่าจะหาได้นะแบบตัวผลิตเงินสักตัวหุ่นยนต์สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะครับ โอเค หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนเห็นไหมคือเรียกได้ว่าเขาคุมเกมได้ดีมากนะครับสำหรับพี่หุ่นยนต์สี่แขนทุกคนดูมาเวฟ19แล้วครับใช้เวลาไป6นาทีครับตอนนี้เรียกได้ว่าสบายๆมากนะครับดูเด็กคุมเกมได้โคตรดี UFO นี่คือลวงได้ง่ายๆเลยนะบอกไว้ก่อนนี่ครับเราก็ วางๆไปครับทุกคนนะครับหามุมวางดีๆใครที่แบบว่ามีมุมวางที่แบบดีๆกว่าผมเนี่ย อาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปได้กี่เวฟนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ผมก็ลองวางแบบมั่วๆนะครับลองวางแบบสุ่มๆ เหมือนว่า UFO จะหลุดปะเนี่ยอ้าวน่าจะหลุดนะ UFO ปกติตายนะแสดงว่าวางมั่วไปหน่อยโอ้แต่ก็น่าจะตายอยู่นะทุกคน โอ้ ตายอยู่ครับเห็นไหมยิงโคตรแรงนะหุ่นยนต์ ดีมากครับผมไม่รอดไม่รอดแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวผมวางตรงนี้เพิ่มด้วยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมาเวฟ23แล้วทุกคนดูโอ้เรายังสบายอยู่เลยนะเดี๋ยวนะไอ้หมอนี่เขาติดบั๊กอ่ะ ไอ้หมอนี่ติดบั๊กเหรอ โอ้ หวานเลยดิตัวอื่นไม่น่าติดบั๊กนะมาครับ ผีชักโครกมาผีหลอกวิญญาณหลอน แต่ว่าโอ้โหเจ็บหนักเหมือนกันนะเลือด400,000โอ้ถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้นี่คือเรายังยื้อได้ต่อนะทุกคนแล้วเหมือนใกล้ตายแล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้น นิดเดียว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  โอ้เหมือนจะหลุดไปแฮะแต่ว่าเรามา26 wave แล้วครับแน่นอนว่าเราได้ไป50กว่าลูกอมแล้ว โอ้เสียดายเหมือนกันนะคือถ้าเราฆ่าผีตัวนี้ได้เนี่ยเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ครับแต่ยื้อไม่น่าทันและเลือด30,000ตังเราไม่มีนะครับก็จะได้ประมาณ57ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในการฟาร์มลูกอมของผมในตอนนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าใครแบบว่ารู้มุมแบบรู้จุดแบบดีๆหน่อยมันก็จะไปได้ไกลกว่าผมนะเมื่อกี้ผมก็วางแบบมั่วๆเลยครับไม่ได้คิดอะไรไหนๆก็ไหนๆครับผมมี 2,700 candy แล้วมันก็ต้องจัดซะหน่อย อยากได้ Epic Legend นะครับ ผมลืมบอกไปเนี่ยสามารถใช้ candy ซื้อ boost ได้งั้น เอาซะหน่อยนะครับ1 boost โอเคโอเคใช้ boost มาครับผมครึ่งชั่วโมง เอาล่ะทุกคนฝากให้กำลังใจผมด้วยซื้อมาเลยแบบ3ปั๊บโอเคแล้วก็ แบบ1 5กล่องนี้ครับพร้อมแล้วไป โอ้โหค้างไปนานและ uncommon มาหลอกมาล่อนนะพอเฮ้อตัวนี้ดูดิ <laughs> พอเฮ้อขอร้องล่ะครับโอ้โห จริงปะเนี่ยเดี๋ยวรับ quest มาก่อนเราได้อีกกล่องหนึ่งว่ะทุกคนเราได้อีกกล่องหนึ่งครับเราซื้อมาก่อนโอ้โห ใจเย็นขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งอีโปง epic legend น่ะมาหน่อย mythic อะครับโอ้โหไปครับ เฮ้ย โอ้โห แล้วเป็น epic มาครับโอเคไม่เป็นไรตัวอย่างน้อยก็ตัวใหม่แล้วนี่โอ้โหไอ้นี่อีกแล้วล่ะ Monster Speaker Man ตัวละคร auto skip ของผมครบแล้วเนี่ยซึ่งผมเห็นเนี่ยฝรั่งเขาใช้ตัวนี้นะครับในการผลิตเงินเพิ่มเพื่อที่จะ auto skip ผ่านของด่านฮาโลวีนได้ทุกคนเฮ้ยก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผม bye bye ครับ